สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนะคะ ก็ท่านใดที่เกิดราศีพฤษภก็ลองเข้ามาเช็คดวงดูนะคะ ว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดกับตัวคุณบ้างนะคะ ก็การทำนายตรงนี้นะคะทำนายโดยภาพรวมนะคะ หรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัว ก็สามารถแอดไลน์มาดูดวงได้นะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณนั้น มีโอกาสที่จะมีภาวะแห่งอารมณ์ที่มันหลงไหลง่าย เชื่อคนง่ายนะคะคำว่าหลงไหลเชื่อคนง่ายหมายถึงว่ามีโอกาสที่จะถูกชักจูงได้ง่าย หรือมีจิตใจที่มันอ่อนไหวเซนซิทีฟง่ายนะคะ รวมไปถึงเนี่ย มีความสงสาร มีความเมตตาได้ง่าย เป็นในลักษณะนี้ก็ได้ เห็นใครก็ขี้สงสารนะคะ หรือเซนซิทีฟบอบบางเกิดขึ้นอย่างนี้ก็ได้ หรือจะแปลว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยถ้าทำอะไรหรือหลงอะไรจะหลงมากเป็นพิเศษ ลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งสิ่งนั้นมากเป็นพิเศษนะคะ ถ้าคุณหลงไหลในการทำงานการหาเงินหาทองถือเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าคุณหลงไหลในสิ่งที่มันเป็นอบายต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็น feedback feedback กลับมาสะท้อนกลับมาในทางที่ไม่ดีกับตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้น ชาวราศีพฤษภคุณก็ต้อง ระมัดระวังนะคะในเรื่องของการดำเนินชีวิตละกัน แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของความรู้สึกสภาพจิตใจนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณนะคะ ต้องระวังในเรื่องของคดีความต่างๆด้วยนะ เพราะว่าดวงของคุณเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนของคุณตรงนี้มีดาวราหูลอยอยู่ในเรือน ตนุเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ มีโอกาสมีคดีความนะคะ หรือมีหนี้สินเกิดขึ้นก็ได้นะคะ มีเรื่องคดีความบางอย่างเกิดขึ้น มีภาวะหนี้สิน หรือมีเรื่องให้ต้องรุ่มรุมเร้าเกี่ยวกับหนี้สินนะ ไม่เช่นนั้นก็จะแปลว่าทำอะไรในช่วงครึ่งเดือนตุลาคมนี้มันมีอาการที่มันหลงไหลมัวเมาในสิ่งที่มันไม่ดีได้ง่ายด้วยเช่นกันนะคะ และดวงก็ยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะจะโหยหาในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ การงานนะคะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องงานของคุณนะคะ ดาวการงานของคุณตอนนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีงานมากขึ้นนะ หรือว่างานรัดตัวงานเพิ่มขึ้น นะคะ หรือว่าทำอะไรทางการงานเนี่ย คุณจะได้รับการช่วยเหลือ มีคนให้ให้การสนับสนุนนะคะ หรือมีคนแนะนำนะคะ มีคนคอยชี้แนะในเรื่องของงานบางอย่างให้กับคุณนะคะหรือจะแปลว่ามีคนชวนคุณไปทำงาน ชวนคุณไปลงทุนร่วมหุ้นอะไรบางอย่างกับเขาด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าเรื่องงานเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยทำอะไรเนี่ยนะคะ ทางการงานเนี่ยคุณจะทำเต็มที่นะคะ เป็นช่วงช่วงที่ทุ่มเทในเรื่องของการทำงานมากนะคะ ใจคุณจะโฟกัสเรื่องงาน หรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะจริงจังมากในเรื่องของการทำงานเป็นพิเศษด้วย การงานที่ทำอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะแตกแขนงนะคะ แตกแขนงในความหมายคือ งานเนี่ยมันมีมีงานให้ทำหลากหลายหน้านะคะ มีงานหลายๆอย่างนะคะ เกิดขึ้นมีงานทำมากกว่าหนึ่งช่องทางขึ้นไป หรือจะเรียกว่ามีงานคู่ขนาน นะคะ มีงานคู่ขนาน มีการควบงานนะคะ คือไม่ได้ทำงานหน้าเดียว ไม่ได้สวมหัวโขนแค่หัวเดียวนะคะ ก็คือมีหลากหลายหน้าหลากหลายอาชีพนะคะ ก็เช่นถ้าคุณเป็นครูนะคะ คุณอาจจะ ทำอาชีพอื่นด้วยนอกเหนือจากงานประจำอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่า จากดวงดาวเนี่ยมันบอกว่าต้องมีงานคู่ขนาน งานงานบางอย่างต้องแตกแขนงเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ไม่มีงานหรือมีปัญหาทางการงานต่างๆเนี่ยก็จะมีเหตุบางอย่างให้คุณได้ทำงาน มีเหตุการณ์บางอย่างให้คุณได้งานทำ นะคะ หรือต้องได้หยิบจับอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วมันเกิดงานก่องานเกิดรายได้เข้ามานะคะละกันนะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า ถ้าพูดถึงในเรื่องของ การเงินนะคะ เรื่องเงินของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ การเงินของคุณ การเงินนะคะ คุณมีโอกาสท่านใดที่มีลูกมีหลานเนี่ยนะคะ ก็จะมีรายจ่ายไปกับลูกกับหลานเกิดขึ้น นะคะ มีคือการเงินของคุณเนี่ยคุณจะ มีเรื่องให้เสียเงินกับลูกกับหลาน กับคนอายุน้อยกว่านะคะ หรือลูกหลานมาหยิบยืมเงินก็ได้ มีลูกหลานมาขอเงินบ่อยอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่จะเอาใจไปผูกพันกับลูกกับหลาน กับเด็กมากเป็นพิเศษ เช่นเป็นห่วงเขา กลัวเขาเอาตัวไม่รอดอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงก็ยังบอกอีกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีช่องทางในเรื่องของรายรับใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสดีๆในเรื่องของรายได้นะคะ มีโอกาสดีๆในเรื่องของอินคัมต่างๆด้วยเช่นกันนะคะ มีโอกาสเกิดช่องทางในเรื่องของการทำมาหากิน ที่มันแปลกหรือมันแปลกใหม่ไปกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าดวงเนี่ยมันต้องมีโอกาสได้บุกเบิก บุกเบิกในเรื่องของช่องทางทำมาหากิน บุกเบิกในเรื่องของ รายได้ต่างๆนะคะ มีโอกาสที่จะมีรายได้บางอย่างเกิดขึ้น มีรายได้คู่ขนาน มีรายได้เสริม มีรายได้พิเศษ นะคะ หรือมีรายได้อื่นที่ไม่ใช่รายได้ จากงานประจำ นะคะ เข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะดวงบอกว่าในเรื่องของการเงินต้องมีรายรับเกิดขึ้นมากกว่าหนึ่งช่องทาง มีรายได้คู่ขนานนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ เรื่องเงินเนี่ยก็ ก็ต้องระวังรายจ่ายแหละ เพราะว่าดวงบอกว่ารายจ่ายมีโอกาสที่จ่ายไปกับคนอายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ลูกน้องบริวารบางคนเนี่ย เข้ามาทำให้คุณต้องเสื่อมเสียนะ ลูกน้องบริวารบางคนเนี่ยเขามาหยิบยืมเงิน หรือคุณต้องมีมีโอกาสเสียเงินไปกับลูกน้องบริวารเกิดขึ้น อย่างนี้ก็ได้นะคะ คือจากจากดวงเนี่ยนะคะ คุณก็ต้องระวังในเรื่องของบริวารในเรื่องของลูกน้อง หรือว่าถูกลูกน้องบริวารบางคนขโมยเงินไปด้วยเช่นกันนะคะ สุขภาพชาวราศีพฤษภหลักๆเลยนะคะ สุขภาพของคุณ เกี่ยวกับสายตาความดันไมเกรนหลอดเลือดนะคะ ก็ต้อง ต้องระวังสุขภาพกันให้ดีนะคะ ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของความรักล่ะ ความรักของชาวราศีพฤษภเนี่ย ถ้าเป็นคนมีคู่ คนมีคู่เนี่ยดวงชะตาบอกว่า คุณมีโอกาสที่จะมีปัญหาหรือมีความขัดแย้งบางอย่างกับกับคู่ครองคนรักเกิดขึ้นนะคะ มีเหตุการณ์ให้ต้องมีปากเสียง หรือว่าใจร้อนใจเร็ว พูดจากันไม่ค่อยเข้าใจ สื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะ ตีความกันไปคนละแบบ มีโอกาสที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นในความรักนะคะ มีเรื่องให้ขัดแย้ง แล้วก็ทะเลาะกันหนักมากอย่างนี้ก็ได้ หรือคนรักคุณเจ็บป่วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าคนมีคู่ คนมีคู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีเพศตรงข้าม หรือใครบางคนเนี่ยเข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณแบบลับๆก็ได้ ถ้าไม่ข้องไม่เข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณ ก็จะแปลว่าแฟนของคุณเนี่ยมีมีใครบางคนคบหาแบบลับๆเกิดขึ้น ก็แปลว่านอกใจกันมีโอกาสที่จะนอกใจกันมีมือที่สามเข้ามานะคะ มีคนภายนอกเข้ามาหาคุณนะคะ มีโอกาสที่แฟนคุณมีมือที่สามก็ได้ หรือตัวคุณ นอกใจเขาก็ได้นะ เพราะว่าดวงบอกว่ามีโอกาสมีรักลับๆเกิดขึ้น มีใครสักคนหนึ่งเข้ามานะคะ ที่ไม่ใช่แฟนคุณ แล้วก็ถ้าเป็นสำหรับคน คนมีคู่เนี่ยก็ต้องระวังคนรักเจ็บป่วยด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ต้องระวังการกระทบกระทั่งกัน ถ้าคนโสด คนโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาให้คบหาพูดคุยแบบไม่เปิดเผย นะคะ แบบแบบไม่เอิกกระเริกมาก ไม่แนะนำให้คนที่รู้จักรู้ว่าเราคบหากับเขาจะเป็นในลักษณะนี้นะคะสำหรับคนโสดก็คือ ต้องต้องคบกันแบบปกปิดซ่อนเร้นนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยขอบคุณค่ะ